อ่าโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าคราวนี้ก็ถึงคิวของ Pacifica แล้วนะครับ อ่าก็จะเป็น Vintage deck สุดท้ายที่ผมจะรีวิวแล้วนะครับ ในซีรีส์ Vintage นะ อ่า ก็คือจะเป็น list ที่ผมแบบเออเคยจดจดไว้แบบว่า อยากรีวิวอะไรเงี้ย อ่า โดยเจ้า Pacifica นี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ คือต่อจากนี้ถ้ามีคลิป Vintage อันไหนหลุดมาคือ จะเป็น list ที่ผมใส่เข้าไปเพิ่มเติมอาจจะเป็น list พิเรนหรือแบบสายผสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบสายตรงๆก็ไอเนี้ยแหละ อันสุดท้ายละ อ่า โดยผมขออนุญาตกล่าวแค่เทคตัวที่ยังไม่เคยอธิบายนะครับ เพราะว่าที่เหลือนี่คือหน้าซ้ำๆกันหมด แล้วก็รีวิวมาแล้วสองคลิปนะครับ อ่า ก็จะเป็นตัว base แปดพัน แล้วก็ไอตัวเริ่มด้วยสิ อ่า ตัวเริ่มครับ ก็เป็น auto อ่า runner ก็โดน ride ทับก็ขยับลงช่อง rear ครับ อ่า แต่ว่าต้องเป็น clan ตัวเอง ride ทับนะ แล้วก็ Active Rear เอามินิยัตโซ ถ้า van เราเป็นเมอร์บิด้าเลือก rear เมอร์บิด้าหนึ่งใบเด้งขึ้นมือครับ อ่า แล้วก็ Top Idol Pacifica นะครับ อ่า con van ตลอด turn เราถ้า rear เมอร์บิด้าเรามีสี่ใบหรือมากกว่า ตัวนี้ power บวกอีก สามพัน ครับ แล้วก็ auto van เมื่อเริ่มต้นช่วง main phase soul charge หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่ง เอาการ์ดบนมือเราหนึ่งใบนะครับ เอาไปยัดไว้ใต้กอง อ่า ก็อาจจะยัด trig หรือยัดอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ อ่า แล้วก็มาที่ text Mega Blast ครับ เป็นท่าโคตรขายฝันเลย เพราะว่าผมเคยเอาไป test หลายรอบนะ คือเปอร์เซ็นต์ฮิตของมันอะน้อยมาก น้อยแบบน้อยจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ฮิตนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ใช้จริงๆอ่ะมันน้อยเฉย อ่า เป็น auto van rear นะครับ soul blast แปด counter blast ห้า เป็น Mega Blast เมื่อใบนี้โจมตี hit vanguard นะครับ อ่า ถ้าเราจ่าย cost search การ์ดจาก deck สามใบนะครับ ที่เป็น Bermuda Triangle call ลงช่อง rear guard ไม่ซ้ำที่กัน แล้วก็สับกอง อ่า ก็คือเพิ่ม wave ได้นั่นเองนะครับ อ่า โดย deck list ที่ผมใส่มาเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ตัวใช้ counter blast เลยนะ เพราะว่าเผื่อเราเผื่อมันฮิตนะ ไอ Pacifica นะครับ ก็จะได้ใช้เทคได้เต็มที่ก็ ถ้าเอาแบบ basic เลยก็เอา rear ตี อาจจะตี van ตี rear หรือตีอะไรก็ช่างให้มันนอนนะครับ แล้วก็เอา Pacifica นะครับ ตี อ่า สมมุติว่ามัน hit ก็ Mega Blast แล้วก็ call มาอีกสามใบ ก็ call แถวหน้าสองใบ แล้วก็แถวหลังหนึ่งใบ อ่า ก็เท่ากับได้ห้า wave เลยครับ อ่า ไปพบ gameplay กันครับ มาครับพี่น้องเอ้ย อ้าว เริ่มหลังเลย โอ้แต่มือเราไม่แย่เนี่ย เอาคีกลับไป แล้วก็จั่วได้คี
スタンドアップヴァンガード。スタンドドロー。ライド。
น่านหลุดเชนไลท์
スキル発動。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เป็นผมจัวจัวได้ฮิว อ่าผมไลท์เหมือนกัน เสียงเป็นไรวะ
スキル発動。
อ้าว soul charge soul ได้คีย์เข้าไป
スキル発動。
อ่าคอหลังแวน
フェリオルコール。
แล้วก็ตีเลยครับ
ヴァンガードにアタックだよ。
คู่แข่งจะได้ปากาศห้าพันไม่อยู่ ถ้าอยากกาดก็ต้องปาหมื่น
ノーガード、ドライブチェック。
คิริคอ
クリティカルトリガー。
นี่ไง
クリティカルプラス。
เราต้องตะโกนเรียกหา trigger นะครับ trigger จะได้ขึ้นมือ
パワープラス。うん、ダメージチェック。
บางทีผมก็เคยพูดแบบโอ๊ะ
ヒールトリガー。
อ่าแต่มันฮิวไม่ได้
パワープラス。
เพราะว่ามันไม่มี dam ให้ฮิว
ダメージチェック。
อีกใบหนึ่ง อ่า พี จี สวย บางทีผมเคยพูดเล่นๆนะแบบว่า
ターンエンド。
เช็ค over ว่ะ
私のターン、ドロー。
อ่าแล้วพอเช็คปุ๊บ over จริง
ライド。
ๆ มันก็เป็นเหมือนการบัฟนะครับ
コール。
แต่อย่าเอาไปใช้จริงๆนะมันอาจจะแบบว่า
ヴァンガードにアタックだよ。
มันคือการบอกข้อมูลผิดหรือแบบ ถ้าคู่แข่ง ถ้าคู่แข่งมันคิดเยอะ มันอาจจะคิดว่าเป็นแบบ เออ โกงหรือเปล่าวะ แบบว่า มึงรู้ trig ได้ไงอะไรเงี้ย แต่ช่างแม่งครับ อันนี้ผมเล่นในเกม มันไม่เรียกจัดมาจับผมแน่นอน
ノーガード、ドライブチェック。うん、ダメージチェック。ドロートリガー。
อ่า ได้ดอ
パワープラス。
ดอได้ดอนะครับ
ターンエンド。スタンドドロー。
จัว
ライド。
อ่า ride แบบ basic
コール。
call แบบ basic อันนี้ต้องมี อ๋อ อันนี้ต้องมี stand อันนี้ต้องมี แต่ว่าไม่อยาก call คีกับดอลงไป มันเด้งได้แค่ใบเดียวนะ จากเทคตัวเริ่มนะครับ ขอแค่ดอแล้วกัน
コール。ヴァンガードにアタックだよ。ノーガード、
ตีแวน เดี๋ยวถ้าเลียถ้าเลียตีไม่เข้าจริงๆ
ドライブチェック。
เดี๋ยวเราตัดเลียคู่แข่งก็ได้
うん、ダメージチェック。ドロートリガー。
โอ้โห พูดปุ๊บตีไม่เข้าเลย
パワープラス。
อ่ะ แต่ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็คิดซะว่าเรา
リアガードにアタックだよ。
ตัดเลียแล้วกัน ถือว่าตัดเสร็จ อ่ะ มองโลกในแง่ดีนะ
ノーガード。
ターンエンド。私のターン、ドロー。ライド。
อ่า ride เป็นลีน่านะครับ
スキル発動。
อ่าก็เทคก็วืดไปเพราะว่าไม่มีเลียให้เด้ง
ヴァンガードにアタック。
จริงๆก็อยากกาดสองไดนะ แต่ว่า
ノーガード。
กลัวคู่แข่งมันโม้
ドライブチェック。ドライブチェック。
คือพอผมพูดอะไรไปมันมันสวนผมตลอดเลยนะแบบว่า เอ้ยมันไม่โม้หรอก แม่ง double คี
ダメージチェック。
แล้วพอผม
来た、ドロートリガー。
แล้วพอผมบอกว่า เออเดี๋ยวมันก็ออก trig สอง trig
パワープラス。
ไม่ออกเลย กวนส้นตีนนะครับบอท
ターンエンド。
แม่งเล่นผมแหละ
スタンドドロー。
โอ้โหจั่วใหญ่จั่วใหญ่
ライ
deck deck จะเอาเพราะว่าการจั่วเยอะเนี่ยแหละ
ド。本気でいくよ
ride ครับ Top Idol Pacifica อ่าเราก็เล่นแบบ basic ไปเลยนะ
スキル発動。
แบบว่า แบบว่าเดี๋ยว เอา อันนี้กับแบบ อ่าแบบว่าเล่นแบบ basic เลยตีแบบ ตีปกติครับ แบบว่าไม่ต้องไปคำนึงถึง Mega Blast มากก็ได้ Mega Blast นี่คิดซะว่าแบบว่า โอกาสที่เราได้ใช้ก็คือใช้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็คือไม่ไม่ได้ใช้นะครับ คิดแบบนี้จะโอเคกว่า เพราะว่าถ้าเราไปพะวงกับการใช้ Mega Blast เดี๋ยวตัว deck เราจะเสียขบวนนะครับ เล่นแบบปกติอะดีละ อ่าคอ
コール。スキル発動。
อ่าเรียครบก็พลังบวกสามพันสามพัน อืม แต่ตอนนี้เราอยากได้ ตัว boost หลัง van มันเจ็ดพันทั้งนั้น
スキル発動。
เอาตัวเริ่มยัดครับ เปลี่ยนจากเอาดอขึ้นมือเป็นไอ้นี่แล้วกัน อ่า
コール。スキル発動。
ปึ๊บ แล้วก็คออีกใบหนึ่ง
コール。
อ่า เนี่ยแหละที่ผมต้องการ ข้างนี้หมื่นห้า ข้างนี้สองหมื่นทับเส้นหมด
ヴァンガードにアタック。ガード。
เนี่ยครับ จริงๆ คือเล่นแบบ basic มันก็เก่งนะ เพราะว่ามีความสามารถเด้งพวกอีก เอ๊ะ เอา เออ ต้องเอาแวนแย่ก่อน
ヴァンガードにアタックだよ。
อ่า สองหมื่นเป๊ะ ไม่การหรอก
ノーガード。ドライブチェック。来た来た、
อ่า heal trigger แต่ว่า
ヒ ールトリガー。
heal ไม่ได้ แต่ได้พลังครับ
パワープラス。
ข้างนี้ก็จะกลายเป็นสองหมื่น
ドライブチェック。ダメージチェック。
อ่ะ อัดเลยครับสองหมื่น
ヴァンガードにアタックだよ。
จะการหรือไม่
ノーガード。
โอเค ไม่การก็ดีแล้ว พอห้าแดมปุ๊บเราก็อัดง่ายนะครับ
ダメージチェック。
ไม่ต้องมาพะวกพะวงด้วยว่า เฮ้ย มัน damage check จะออก trig หรือเปล่า
ターンエンド。
คือมันจะกลายเป็นว่ามันจะต้องลุ้นฮิวอย่างเดียว
私のターンだね。ドロー。ライド。
อ่ะ เปลี่ยนตัวเล่นแล้ว
スキル発動。コ
เล่นตามผม
ール。コール。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ รับก็ได้ สองแดมเองครับ
ノーガード。
เบิ้ลคีมาก็ไม่ตาย
ドライブチェック。ドライブチェック。来た来た。
อืม แต่มันก็เบิ้ลมา
クリティカルトリガー。
เบิ้ลมาดอกหนึ่ง
クリティカルプラス。
ไม่ใช่แค่สองดอก แต่ก็ชิลครับ
パワープラス。
ตอนนี้เราคุมเกมกว่ามันนะ
ダメージチェック。ダメージチェック。
แต่ทำไปเล่นไปมือมันหนาเหมือนกันนะเนี่ย
クリティカルトリガー。
จะเจาะเข้าไหมวะ
クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ป้องกันครับ
ガード。ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
เทิร์นผม จั่ว อ่า เทคครับ
スキル発動。
เริ่มต้นช่วง main phase soul charge จืด แล้วก็จั่ว แล้วก็เอาหนึ่งใบกลับเข้าใต้กอง อันนี้กลับไปแล้วกัน ผมบอกแล้วผมจะอัดเต็มที่
ヴァンガードにアタック。
เอาแวนสัตว์สดเลยครับ เพราะว่ามือมันหนานะ เราต้องรีดมือมัน
ガード。ドライブチェック。
พี จี
ドライブチェック。ドロートリガー。
อืม
パワープラス。
อ่า โอนเลียครับ
ヴァンガードにアタック。
อ่านี่สองหมื่น ต้องการหมื่นห้า อ่า ถ้าการอย่างนี้คือมันเสร็จ นั่นแหละ
ガード。ヴァンガードにアタックだよ。
ตีแวนครับ หมื่นแปด อ่า รีดมือมาได้เยอะนะ
ガード。
จากเจ็ดเหลือสาม ไม่แย่
ターンエンド。スタンドアンドドロー。スキル発動。
コール。ヴァンガードにアタック。
ก็ยังมีความพยายาม เอามิดเลยแล้วกัน เผื่อเผื่ออยู่ดีมันผีบ้าแบบว่าอยู่ดีอยากวัด เอามิดเลย
ガード。ドライブチェック。
อ่ะไม่ใช่ละ
ドライブチェック。来た来た、ヒールトリガー。
โอ้โหฮิว
パワープラス。
สวยแล้ว
ヴァンガードにアタックだよ。
โหข้างนี้สองสองอ่าถ้าแรงมากก็ปล่อยครับ เพราะว่ามันคีย์เดียวเรารับได้อยู่
ノーガード。ダメージチェック。
ปั้ง เพอเล่
ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
เทิร์นผมจัว อ่าไม่ได้แต่อย่างใด
スキル発動。
สกิลครับ โซลชาร์จเจอ จัว เอากลับไป
コール。
ข้อ อ่ะ ตีเลย เอาข้างนี้แย่
ヴァンガードにアタック。
ฮิตมีเทค อ่า บาจีด้วย
ガード。
เอ๊ะ อย่างนี้ดีกว่า
ヴァンガードにアタック。
แวนตี สองหมื่นครับ
スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
ได้เช็ค เซคันเช็ค
ドライブチェック。
แน่นอนครับผมเปลี่ยนเป้า
リアガードにアタック。
ขออนุญาตตัดเลีย เพราะว่าข้างโน้นมันบูทรวมกันเป็นหมื่นเจ็ดมันน่ารำคาญนะ
ノーガード。
เราต้องเสียแบงค์หมื่นให้มันตลอด
ターンエンド。スタンドアンドドロー。スキル発動。
อ่าโซชาร์จ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะมิดครับ
ガード。ドライブチェック。来た来た、クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
นั่นแน่
パワープラス。
Critical Trigger ซะด้วย
ドライブチェック。ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
อ่าไม่แล้วแต่อย่างใด
スキル発
ตัว นี่กลับไป ถ้างั้นขออนุญาตคอเพราะว่ามือหนาแล้ว อ่าลงไปกดดันมันฮิตมีเทคนะครับฮิตมีเทคนะครับพี่ ฮิตมีเทคนะครับพี่สาดสดเลย
ヴァンガードにアタック。
จะได้ห้าแดม ไม่ยอม
ガード。
ไม่ยอมนักใช่ไหม งั้นก็
ヴァンガードにアタック。
ขออีกข้างหนึ่งแล้วกันถ้าบ้าจี้
ノーガード。
อ่าโอเค
ダメージチェック。
แสดงว่ามันรู้แก้วเรา อ่าใช้เทคเพราะว่าโซโซเราหนาเตอะ
スキル発動。
จะใช้ไปก็ได้ เด้งเด้ง เด้งนี้ขึ้น
ヴァンガードにアタック。
ตีครับสองหมื่น อ่ะมี พี จี
スキル発動。
เออแต่ฮิวมันไม่ค่อยออกเลย
完全ガード。ドライブチェック。
ยื้อไปนานๆเราจะเสียเปรียบไหมเนี่ยดูทรง
ドライブチェック。来た来た、ヒールトリガー。
อ่าแต่ฮิวทิกเกอร์ วนแวนครับ
パワープラス。
อ่าเธอหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะแบบว่ามันได้ฮิวหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ターンエンド。私のターンだね。ドロー。スキル発動。ヴァンガードにアタック。
ใจเองมันได้ว่ะ อ่ะ มิดครับ มิดยูนะ
ガード。ドライブチェック。ドライブチェック。
อ้าว เทิร์นหน้าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ
ターンエンド。私のターンだね。ドロー。
จัวจัวได้ฮิว ไม่แล้วแต่อย่างใด
キル。
ฮิว มาฮิวกลับไป ปึ๊บ
コール。
ปึ๊บ
コール。
อ่ะ แย่
ヴァンガードにアタック。ガード。ヴァンガードにアタック。
อ่ะแย่ โอเคครับ
ガード。
มาลุ้นกันว่ามันจะเป็น พี จี หรือไม่
ヴァンガードにアタック。
หรือว่าจะเป็นแบงค์ใหญ่สองใบ อ่า พี จี ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเอาเลียตีก่อน
キル発動。完全ドライブチェック。クリティカルトリガー。
นั่นไงว่าแล้วไม่น่าเล่นเลย ติดเหลืองไงอย่างเงี้ย แต่โอนอะไรก็ค่าเท่ากัน
クリティカルプラス。
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สแตนนะครับ
パワープラス。
เฮ้ย เด็กจะเอาเนี่ย
ドライブチェック。
อย่าดอ ดอหมดยังวะ อ๋อ ดอหมดแล้ว โอเค
ターンエンド。私のターンだね。ドロー。キル発動。
อืม สวย
コール。ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ป้องกัน มิด
ガード。ドライブチェック。
สอง
ドライブチェック。
หนึ่ง โอเค
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ รับ
ノーガード。ダメージチェック。ターンエンド。私のターン。ドロー。
จัว โอ้ยเด็กจะเอาแล้วอ่ะ กด final turn เลยครับ
終わらせちゃうよ。ファイナルターン。
เพื่อเอาเงิน
キル。
สกิลครับ Soul Charger จัว เอา เอาเนี่ยแหละครับไป
コール。
ข้อ อ่าเราจะต้องขอแบงค์เด็กของมันนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ที่อยู่บนมือสองใบ รวมเป็นชิวหมื่น อ่ามันเลือกเสร็จ
ガード。
จากนั้นแวนตีเลยครับ ฮิตล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะเช็คได้ฮิลหรือไม่ก็อีกเรื่อง
ヴァンガードにアタック。
แต่เราตีเข้าแน่นอน ดอกนี้
ノーガード、ドライブチェック。ドライブチェック。ここで決めるよ。
อัตตักเกอร์
アタック。ダメージチェック。
อ่าไม่ใช่ฮิว
惜しかったね。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ